ขอให้ไอ้ไข่นะครับ วันนี้นะในการจุดธูปนะครับ เสี่ยงทายเลขมงคลในวันนี้นะครับ ได้โปรดเมตตาบันดาลโชคบันดาลลาภนะ ให้แก่ข้าพเจ้าและนะครับ ลูกบ้านทั้ง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ท่าน แล้วก็พี่ๆนะครับ ที่ดูไลฟ์ในขณะนี้ทั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบหก ท่านนะครับ ขอให้มีโชคมีลาภไปพร้อมกันนะครับ ตาไข่ธูปแตกอีกแล้วนะครับอ่าพี่บีนะครับ ธูปแตกอีกแล้วนะ อาจจะมีแตกสองตัวสามตัวนะครับ ใครนะครับที่ชอบตัดนะครับ ชอบตัดก็ได้นะ ตัดนะครับสองตัวนะ แบบนี้นะครับ หกห้าห้าหกนะครับ หรือว่าอ่าห้าอะไรไม่รู้นะครับ ก็ลองตัดกันได้นะครับ หกห้าเก้ามาทีค่ะนะครับผมพี่ณัฐพัฒน์นะครับผม พี่ซินนะฮะหกห้าสองนะครับพี่เอกนะฮะหกห้าห้านะฮะ พี่มิสอ่า แชมเปญนะครับหกห้าสองนะครับผมสาธุครับผมพี่ดักกี้สาธุสาธุครับผม อ่านะครับหกห้าเก้าจริงนะครับพี่บีฮะโอ้นะครับหกห้าเก้าหรือเปล่านะครับ ถ้าหกห้าเก้ามานี่โอ้ นะครับ ผมว่าเอาเรื่องนะครับ วันนี้นะ อาจจะมีโชคมีลาภไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่ๆนะ อ่าพี่ยูโนนะครับผมบอกว่าหกห้าแปด หกห้าเก้านะครับอ่าส่วนมากนะฮะจะคิดว่าเป็นหกห้าเก้ากันทั้งนั้นเลยนะครับ พี่ๆทั้งหนึ่งร้อยหกสิบสองท่านนะครับ เห็นเป็นเลขอะไรนะครับ ลองคอมเมนต์กันมานะครับ พี่โชตินะครับหกห้าเก้านะปังแน่นะครับ พี่บีนะครับ ปังแน่ๆนะครับ ขอให้ปังๆเฮงๆนะครับ ตอนนี้นะครับกดถูกใจนะครับ เกือบจะหมื่นแล้วนะครับอ่ะช่วยกันอีกทีนะครับ เอาให้ครบหมื่นนะครับ เคาะหน้าจอนะครับ ไปที่รัวๆนะครับ เคาะหน้าจอรัวๆไปที่เลขธูปนะครับ ขอให้ถึงหมื่นถูกใจนะ วันนี้ขอให้พี่ๆมีโชคมีลาภไปพร้อมๆกันนะครับ อนุโมทนาสาธุนะ ขอให้ปังๆเฮงๆไปด้วยกันนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ แล้วเคาะหน้าจอไปที่เลขธูปนะรัวๆนะครับ ขอให้มีโชคมีลาภไปพร้อมๆกันนะครับ ในเย็นนี้นะครับ วันนี้ นะครับ พี่ๆทั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ท่านนะครับ มานะครับ ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกันอีกครั้งนะ พี่ไอซ์นะครับผมหกห้าเก้านะครับ พี่เกรียงศักดิ์นะหกห้าเก้านะครับ พี่มูออยนะครับผมหกห้าเก้าเหมือนกันนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ดอกกุหลาบสวยๆด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับผมนะ อธิษฐานมาอธิษฐานให้มาก็เจอครับ มาก็เจอจริงๆนะครับอ่าโอ้โหนะครับพี่บีนะ มาเจอกันเลยนะครับ วันนี้ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมผมครั้งแรกนะ อาจจะไม่ใช่ความบังเอิญนะ อาจจะเป็นโชคเป็นลาภที่เรามีต่อกันในวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆไปด้วยกันนะ มารอลุ้นกันนะครับ มาแล้วนะครับ โอ้นะครับ ชัดเลยนะทุกคนนะ ชัดนะฮะ นะฮะเออพี่บีนะครับ บอกว่าหกห้าเก้านะ มาจริงด้วยนะครับผม นะ โอ้ จัดแบบงามๆเลยนะครับ โอ้เลขสวยนะฮะหกห้าเก้านะครับ มา โอ้ผมขนลุกเลยนะพี่บีนะทายถูกตลอดเลยนะครับพี่บีสองรอบแล้วนะครับสองครั้งแล้วนะครับที่พี่บีนะครับทายถูกนะครับทายถูกจริงด้วยนะต้องจัดแล้วนะฮะเออนะครับต้องจัดแล้วป่ะนะครับผม พี่กำมลนะครับอ่าพี่กำมลคนนี้นะครับที่ได้จากงวดที่แล้วไปนะหนึ่งสองแปดนะครับปากศักดิ์สิทธิ์นะครับมาจริงนะฮะเออพี่บีนะปากศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ นะครับเหมือนล็อกเลยนะฮะจริงๆนะผมพูดจริงนะเหมือนล็อกนะเหมือนเลขล็อกเลยนะครับผมพี่บีนะสมพรปากมากนะครับอ่านะผมให้ขอสมพรปากผมบ้างนะครับขอให้พี่ๆนะครับในที่นี้ทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบแปดท่านนะครับ มีโชคมีลาภนะครับปังปังเฮงรวยๆนะครับตอนนี้ถูกใจครบหนึ่งหมื่น ครบหนึ่งหมื่นถูกใจแล้วนะครับโอ้นะครับผมขนลุกเลยนะครับขอให้พี่ๆนะครับในในที่นี้นะครับ ปังๆนะขอให้มาสามตัวตรงนะครับให้มีโชคมีลาภกันนะครับเฮงเฮงปังปังรวยๆนะครับ แล้วก็หกกลับเลยนะครับอ่าอย่าลืมกลับกันด้วยนะโต๊ดก็ได้นะครับโต๊ดก็ดีนะ ตัดกันด้วยนะห้าเก้าเก้าห้าผมก็ว่าสวยนะครับหกห้าห้าหกก็ได้นะครับอย่าลืมไปตัดกันด้วยนะสองตัวนะครับผม อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบห้าท่านนะครับขอบคุณนะสำหรับการติดตามรับชมผมในวันนี้ด้วยเนาะ แล้วก็บอกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่อยากเข้ากลุ่มนะไม่อยากพลาดแนวทางวันนี้ฮานอยใบแดงจะลงให้แล้วนะครับรู้สึกว่าจะลงไปแล้วนะในกลุ่มใครที่เข้าตอนนี้ก็ยังทันนะครับใครอยากเข้ากลุ่มตอนนี้นะครับลิงก์อยู่ที่หน้าโปรไฟล์ผมเนาะลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์จิ้มเข้าไปที่อ่า นี่นะครับมุมซ้ายบนองค์เทพนำโชคนะครับจิ้มเข้าไปเสร็จแล้วจะเจอกับหน้าโปรไฟล์ TikTok จิ้มเข้าไป จะเจอกับลิงก์ภาษาอังกฤษตรงกลางจอเนาะพี่ๆจิ้มเข้าไปได้เลยนะลิงก์ภาษาอังกฤษแบบนี้นะจิ้มเข้าไปย้ำๆเสร็จแล้วจะเจอกับหน้าเบราว์เซอร์ไลน์ก็กดเปิดไลน์ไปได้เลยนะครับ ปุ๊บนะครับจะเด้งกลุ่มบ้านหอยรักขึ้นมาพี่ๆกดเข้ากลุ่มได้เลยนะครับเข้าฟรีทุกท่านไม่มีการเก็บค่าธรรมเนียมในการเข้ากลุ่มนะครับสาธุสาธุนะครับวันนี้เฮงๆปังๆรวยๆไปด้วยกันนะครับพี่บีนะหกห้าเก้าหกเก้าหกสองนะหกห้าหกเก้าห้าเก้าหกห้าหกนะครับระวังหกเก้านะวันนี้นะครับผมบอกได้เลยนะ อ่าต้องรูดหกรูดเก้าไปแล้วครับผมสายรูดนะครับอ่านะครับพี่ดากี้นะสุดยอดครับตามคุณบีนะครับผมอ่ะนะครับ เดี๋ยวผมต้องขอลงไลฟ์ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวแล้วก็ใครที่ตามใบแดง
เฮ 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 จิตตั้งกายาวาจาอหังวันทาส่งน้อมนบนำผู้สูงทรงกาบองค์ยาเจ้า เอ๋ย สวรรค์สร้างแป้งทรงก่อเกิดเป็นองค์เทพีนางพญานาชินียาสีปฐมมาเอ๋ย ราหงบุมพชาติองค์นาคีสีบาดาลโลกปะกายผมงามตระการวังคำชะโนดเมือง